เอาน้ำแค่ราดเอามันก็ออกแล้ว ไม่ต้องถูกันแล้วก็ใช้นี่รีดออก
อ้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน EP ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
ในสภาวะแบบนี้นะครับอยู่บ้านกันทั้งวันนะครับสถานการณ์โควิดไม่ออกไปไหนใช่ไหมครับผมก็มาว่างก็มีเวลาทำความสะอาดบ้านนะครับผมก็เลย ซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วเผื่อเพื่อนๆเจอปัญหาอยากจะ ได้ไม้ถูพื้นราคาไม่แพงนะครับ เบื่อไม้ม็อบแล้วที่หมุนหมุนหมุนปั่นอะไรใส่ถังนะครับราคาข้างนอกก็300 900นะ 1,000 บ้างก็แล้วแต่ตัวนี้นะครับไม่มีถังปั่นไม่ต้องวุ่นวายนะครับถือง่ายสะดวกปกติเราถังปั่นเราก็ต้องหิ้วถังปั่นไปด้วยนะตัวนี้เราไม่ต้องถือไปแต่ไม้เลยไม่ต้องใช้ถังปั่นไปเจอก๊อกน้ำตรงไหนในห้องน้ำฉีดน้ำรีดออกง่ายเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมแกะก่อนนะ ภายในนะครับไม้ถูพื้นของเราอเนกประสงค์ของเรารุ่นใหม่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับมีตัว เขาเรียกแผ่นรองแผ่นถูแถมมาให้2ชิ้นนะครับ2ชิ้นแล้วก็ตัวด้ามแล้วก็ตัวรีดอยู่ในด้ามเลยแล้วก็ด้ามของมันนะครับตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อหรืออยากอุดหนุนกันนะครับก็ ราคานะครับขอเสนอราคาอยู่ที่199 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับสามารถรวมค่าจัดส่งได้เลยนะครับทำโปรโมชั่นนะครับนะ ตัวนี้199 บาท199 บาทรวมค่าจัดส่งกันไปเลยแล้วกันสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ช่วยอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้ถังปั่น นี่คือด้ามนะครับที่มีรูด้านนี้เอาไว้ต่อด้านบนสุดนะครับไว้ห้อยแล้วก็เพิ่มความยาวขยับได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะแถมแผ่นตัวนี้เห็นไหมครับ แผ่นตัวนี้ นิ่มครับค่อนข้างนิ่มนุ่มแล้วก็ ดูดีอยู่นะครับใช้ถูง่ายแล้วก็ซักออกง่ายนะครับแถมมาให้2อันนะครับมีอันนี้คืออะไรนะฮะ แล้วอันนี้ก็คือ ติดมากับเจ้าตัวไม้เลยนะฮะ สินค้าอาจจะมีมอมแมมกันบ้างนะครับสั่งเข้ามาจากโรงงานจีนนะครับเลยได้ราคาค่อนข้างดีแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะมีตัวต่ออย่างนะฮะ มันจะมี3ท่อนใช่ไหมครับมันจะมีท่อนที่ไม่มีสีท่อนที่มีสีนี้อยู่อันบนสุดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นท่อน สำหรับตัวต่อนะครับ ดูนะครับด้านนี้ตันนะฮะมันจะมีด้านตัน คือมีพลาสติกตันกับอีกอันหนึ่งที่เป็นพลาสติก โบหรือมีรูนะครับอันมีรูนะครับสามารถเสียบด้านที่มีรูนะฮะเสียบกับตัวด้ามจับนะฮะ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับดันเข้าไปให้มันแน่นกึ๊บนะฮะ ส่วนด้านที่ตันนะฮะส่วนด้านตันนะฮะ ด้านตันก็เอามาใส่กับรูที่มีสีนะฮะ แล้วก็หมุน หมุนให้แน่น ครับแน่นแล้วนะครับแค่นี้เองครับ หมุนนะโอเคแค่นี้นะครับเราก็จะได้ด้ามมันออกมาแล้วนะครับขนาดไม้ถูพื้นความยาวมาตรฐานปกตินะฮะส่วนตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ เห็นไหมครับที่เราบอกผมเราไม่ต้องใช้ไอ้ตัวเขาเรียกว่าไงถังปั่นกันแล้วเพราะอะไรนะครับเพราะ ไอ้ตัวนี้มันมีที่รีดน้ำออกมาให้ก็คือตัวพลาสติกตรงนี้ใช้รีดน้ำรีดยังไง นะครับเห็นไหมครับจับตรงนี้นะฮะด้านล่างเห็นไหมครับมีร่องเห็นไหมครับรีดยังไงจับไว้มือซ้ายจับหรือมือขวาก็แล้วแต่นะครับรีดเข้าไปดันเข้าไป เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะดันให้สุดกึ๊บ แล้วก็แค่นั้นเองครับ นะแล้วก็เอาออกมานะครับแล้วก็ปรับ ได้ไหมครับเอานี่ออก ก็สามารถใช้ถูได้เลยนะครับ เข้าซอกเข้ามุมได้ดีแน่นอนนะ เนี่ยพอสมมติเราถูเสร็จแล้ว นะครับถูเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปล้าง ฉีดน้ำเอาฉีดน้ำ ฉีดน้ำได้เลย เสร็จแล้วหมุน หมุนหมุนเห็นไหมครับร่องนี้ฮะหมุนให้มันเอียงขึ้น นะครับแล้วก็ เอามือจับด้ามรีดรีดรีด ให้มันเข้ากันนะครับ รีดฟื้ มือแทบไม่ต้องสัมผัสนะครับฟื้ เห็นไหมฮะ ปื๊ดน้ำก็จะออก เสร็จนะครับดันออกมาให้สุดดังกึ๊บหมุนปรับลง ลุยต่อ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งก็ง่ายนะครับ เก็บก็ง่าย เก็บนะครับวิธีเก็บดันเข้าไป ปึ๊บ ประมาณนี้ท้ายสุดแล้วก็สามารถตั้งได้เลย นะครับมันจะตั้งได้นะครับนี่คือที่เห็นอยู่เนี่ยตั้งอยู่นะครับผมไม่ได้จับ มันสามารถตั้งกับพื้นแบบนี้ได้เลยหามุมหาอะไรที่เก็บก็สะดวกสบายนะครับโอเคตัวนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถช่วยอุดหนุนได้ราคาที่199 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งกันไปเลยนะครับสินค้ามีแถมให้ ก็คือแผ่นสำรองอีก1แผ่นนะฮะประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับไม้ถูพื้นอเนกประสงค์ไม่ต้องง้อถังปั่นนะครับตัวนี้199 บาทวันนี้ไปก่อนนะครับโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า